12 ราศีเข้าสู่ปีมะโรง ชี้ราศีไหนโกยทรัพย์ปี 2567 ชาว 12 ราศีในปี 2567 ถือว่าได้เข้าสู่ปีนักษัตริย์มะโรง ปีมังกรผู้ยิ่งใหญ่ มังกรธาตุไม้ โดยมีรายละเอียดดังนี้ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ 12 ราศี เปิดตำราดั้งเดิม เข้าสู่ปีมังกร ได้แก่ ราศีเมษ ราศีดวงดี ต้นปีนาทีทอง เรื่องงาน รีบลงมือทำจะสำเร็จ เรื่องเงินปี 2567 รวยกว่าปี 2566 ต้องเป็น 30 เมษายน ดวงดาวส่งผลมั่งคั่งร่ำรวยขึ้น เรื่องส่วนตัวมีแสงสว่างนำทาง เรื่องความรักดาวพฤหัสส่งผลมีข่าวดี เรื่องสุขภาพ แต่ดาวพฤหัสจะอยู่แค่ 4 เดือนแรกของปี ราศีพฤษภดีที่สุดในรอบ 12 ปี ดวงโชคลาภดีที่สุดหลัง 30 เมษายน ดวงดาวที่ดีที่สุดจะเข้าราศีพฤษภ ดวงยิ่งดี อะไรที่ตั้งใจทำให้ลงมือ ฟ้าเปิดแล้ว การเงินดวงเสี่ยงโชคก็มี รายได้ประจำปรับไปในทิศทางที่ดี ปี 2567 ยังเป็นปีทองความรัก ราศีพฤษภมาแรงที่สุดในปี 2567 ราศีมิถุน ปีเปลี่ยนแปลงธุรกิจการค้าขายดี ปีเปลี่ยนงานสูงสุดจะเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้น การเงินหมุนเงินเยอะ การค้าขายออนไลน์ดี ความรักมีความจุกจิก ข้ามข้ามไปก่อน สุขภาพดูแลคนในครอบครัวและตัวเอง ราศีกรกฎ ปีที่งานก้าวหน้า รับทรัพย์ต่อเนื่อง อย่าปล่อยโอกาสที่เข้ามาในปี 2567 คนทำงานประจำ ปีแห่งการเลื่อนขั้นตำแหน่ง การงานดีขึ้น การเงิน ต้นปีมีรายจ่ายเยอะ ราศีมีลุ้นโชคลาภ การได้อะไรมาไม่คาดฝัน ได้เงินก้อนเข้ามา ความรัก ปัญหาคลี่คลายปี 2567 มีเรื่องเปลี่ยนแปลง โฟกัสเรื่องงานหลายอย่าง ต้องดูแลร่างกาย จิตใจ สวดมนต์ไหว้พระ ให้จิตใจมีพลัง ช่วยความสำเร็จ เรื่องงาน มีสุขภาพกายใจที่ดี ราศีสิงห์ ปีแห่งการปรับเปลี่ยนชีวิต งานภาระเยอะขึ้น มีความรับผิดชอบมากขึ้น งานเติบโต เตือนถูกหลอก ถูกโกง ผิดหวังเสียใจ การเงินหาได้เยอะกว่าปี 2566 อีกรายจ่ายก็เยอะขึ้นเหมือนกัน อย่าไปโฟกัสเรื่องความรักเยอะ ข้ามไปก่อน สุขภาพต้องระวังให้ทำบุญบริจาคเลือด ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ ราศีกัน หลังเดือนเมษายนปี 2567 การงานก้าวหน้า แต่ราหูยังส่งผลร้าย คดีความฟ้องร้อง การเงินเริ่มดีขึ้น ได้เงินมากขึ้น เงินจากเสี่ยงโชคก็มีเข้ามา ความรักมีแสงสว่างมากขึ้น สุขภาพเตือนโรคเวร โรคกรรม ให้พ้นเดือนเมษายน ดวงจะดีขึ้นมาก ราศีตุล 3 เดือนแรกของปี 2567 นาทีทอง ให้รีบลงมือทำ ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก จากนั้นต้องลดความเสี่ยง เพราะดวงหวือหวา ดีก็ดีเลย แย่ก็แย่มาก สุขภาพ ระวังคนใกล้ชิด ผู้ใหญ่ ความรัก ดีแน่นอน ปีทองความรัก หมั่นดูแล จะผ่านปี 2567 ไปได้ ราศีพิจิก ปีที่การเงินและความรักดี การเงินแข็งแรงมาก เงินทองมากองตรงหน้า ความวุ่นวายชีวิตลดลง ความรัก ปีแห่งการสละโสด เจอคนที่ใช่ สุขภาพระวังน้ำหนักตัว ราศีธนู ปีท้าทายสิ่งใหม่ อาจทำให้เป็นเจ้าของธุรกิจได้ การเงิน ระวังสร้างหนี้ ความรัก ประคับประคองกันไปได้ สุขภาพเอาใจใส่มากขึ้น มีเรื่องต้องเจ็บป่วยหยุมหยิม ราศีมังกร ปีคึกคักเรื่องงาน เหมาะการลงทุน ทำได้เลย ตำแหน่งเติบโต มีบริวารมากขึ้น การเงินเข้ามาหลายทาง ความรักมีคู่ดี คนมีครอบครัว มีข่าวดี มีบุตร ราศีกุม เติบโตการงานพลิกฟื้นก้าวหน้า การเงินหาได้เยอะ แต่รายจ่ายก็หนัก ความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สุขภาพอย่าละเลย ราศีมีน การเปลี่ยนแปลงชัดเจนปีนี้ งานเปลี่ยนแปลงเติบโต งานทางไกลออนไลน์จะดี การเงินได้โชคก้อนโต ระวังทุกขลาภ ความรักจุกจิก ระวังเรื่องมือที่สาม สุขภาพระวังครึ่งปีแรก โรคที่เคยเป็นเรื่องอาการแพ้ ครบทั้ง 12 ราศี หากราศีไหน ดวงดี ดวงปัง ให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ